ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัว Airdrop ของ Arbitrum Odyssey นะครับ ก็มันเป็น Airdrop ที่ทำง่ายๆนะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่ามีระยะเวลาในการทำเนี่ยยาวถึง แปด สัปดาห์นะครับ แต่ว่าสำหรับวีคแรกเนี่ยจะสิ้นสุดภายในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือถ้าผมลงคลิปวันนี้ก็คือหมดพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครพลาดนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอโอกาสหน้า แต่ว่าวันนี้ผมจะมาไกด์ให้ดูว่าวิธีการทำ Airdrop แบบนี้ครับ เขาทำกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยววีคถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้นะครับ แต่สำหรับวีคแรกเนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่ทันแล้วนะครับ อาจจะไม่ทันแล้ว แต่ว่าก็ดูเป็น guideline ได้ครับสำหรับ Airdrop ในอนาคต ซึ่งลักษณะการทำเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ก็สำหรับ Arbitrum นะครับ ก็ในอาทิตย์แรก ในอาทิตย์แรกเนี่ยครับ เขาจะให้เรานะครับทำการ bridge เหรียญนะครับ จากตัว Ethereum เนี่ยครับ มายัง Arbitrum นะครับ ซึ่งวิธีการทำนะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็อันดับแรกคุณต้องมี metamask ก่อนนะครับ เนี่ยครับ คือเราเราต้องมี metamask ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยผมเคย อสอนไปแล้วนะครับ ในในในคลิปวิดีโอสามารถกลับไปดูได้ครับ จากนั้นนะครับ เราจะต้อง add chain นะครับ ตัว Arbitrum One นะครับ ก็วิธีการ add นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ก็ได้ครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะ แต่ว่าใครสามารถมากดลิงก์ใต้วิดีโอได้ครับ ก็เนี่ยครับ เรากด connect wallet แล้วก็ add to metamask นะครับ พอ add เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีตัว list ที่เป็นของ Arbitrum One ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะต้องโอนเหรียญตัว Ethereum นะครับ ไปยัง metamask นะครับ ก็ให้เราเอาตัว address ตรงนี้ครับ มาวางที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น เป็น chain ผมผมอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมเลือกเป็น chain อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นว่าเหมือนยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ก็สำหรับผมนะผมจะเลือกเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะ เพราะว่าเสียแค่หนึ่งเหรียญนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น chain อื่นก็ได้นะครับ จะถูกกว่านะ แต่ผมเอาชัวร์นะครับ เป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เมื่อเรามีเหรียญครบแล้วนะครับในที่นี้ผมจะใส่ไปแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะ ก็คือผมซื้อ Ethereum มาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็เอาทั้งหนึ่งร้อยเหรียญนะครับโอนเข้ามายัง metamask อ่านะครับเลือกเครือข่ายเป็น Mainnet นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมมา bridge ไปยัง Arbitrum เหลือห้าเหรียญแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ครับเมื่อเราโอนเหรียญเข้า metamask แล้วนะครับ เราต้องมาที่ Hop Exchange นะครับ เพื่อที่จะทำการ bridge จากตัว Ethereum Network ไปยัง Arbitrum Network นะครับ ก็ให้เรา Connect Wallet นะครับ Connect ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม Connect ให้ดูเลยนะ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีกระเป๋าของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราเลือกเป็น Mainnet นะครับ ก็คือกระเป๋าหลักที่เราโอนเหรียญเข้ามาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องเลือกเป็น Arbitrum นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญนะครับ เอ่อ ให้เราเว้นเป็นค่าแก๊สหน่อยนึงนะครับ ผมอาจจะโอนไปไม่หมดนะครับ ถ้าตีเป็น ยู เอส ดี ที ก็ประมาณสักเก้าสิบเหรียญ เหลือไว้สิบเหรียญสำหรับค่าแก๊สนะครับ ก็เมื่อเราใส่อะไรครบแล้วเนี่ย เราก็เราก็กด send ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ไม่ต้องปิดอะไรนะครับ ห้ามไปกดอะไรนะครับ ห้ามไปกดอะไรที่ metamask นะครับ รอจนกว่าเขาจะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ต้องประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ถ้าถ้ารอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็รอรอจนให้มันเสร็จก็ได้ครับ เปิดหน้านี้ค้างเอาไว้เลยนะครับ ไม่ต้องเราอย่าไปสลับ network เล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสลับ network เนี่ยมันจะล้มเหลวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรา bridge เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาเช็คที่ลิงก์นี้นะครับ ก็ผมก็ได้ใส่เอาไว้แล้วนะ ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ Connect ตัว metamask ได้เรียบร้อยนะครับ เลือกเป็น Arbitrum นะครับ เขาก็จะขึ้นว่าตอนนี้เราทำตัว bridge สำหรับ week แรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนออย่างอื่นเนี่ยเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เราทำแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือเขาไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าเราต้องทำทั้งหมดนะครับ เราทำแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ เราไม่งั้นเราจะเสียค่าแก๊สเยอะนะครับ เราต้องเก็บตัว Ethereum เนี่ยไว้สำหรับ week ถัดไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ครับผมได้ใส่รายละเอียดเอาไว้ว่าเราสามารถทำที่ตัว bridge ที่ไหนได้บ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมผมแนะนำว่า bridge ที่ Hop น่าจะดีที่สุดนะครับ ส่วนอีกสามอันที่เหลือเนี่ยผมไม่ได้ทำนะ ส่วนอันเนี้ยครับผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะให้อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำนะ ก็คืออันตรงนี้ผมไม่ได้ทำเลยนะครับ ผมแค่มาเช็คตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ผมดูจากคนอื่นมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยของ Optimism ก็แค่ทำการ bridge อย่างเงี้ยครับ ใช้งาน Network Test Network นะครับ ก็ได้ airdrop มานะครับ เป็นเหรียญครั้งก่อนเป็นเหรียญ Optimism นะครับ แต่ว่ารอบนี้ครับของ Arbitrum นะครับ รู้สึกว่าเขาจะแจกเป็น nft นะ ไม่ได้แจกเป็นเหรียญนะครับ ก็ ลองเป็นลองดูครับว่า เรามันไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่า Airdrop พวกนี้ก็ ถือว่าคุ้มครับ ลอง ลองทำดูครับ